เคยไป ในทีเนี้ย ไปที่
นี่คือบันไดขึ้น
เขาไปอย่างไทยอย่างเงี้ยมันไม่มีอย่างเราอย่างกรุงเทพเรามันไทยเราตีละครั้งใช่ไหม
ไปตีละครั้ง เชื่อไหมพระวิ่งกันค่ะ
ไม่มีใครเขาไม่ยอม
ที่ไหนก็มีเหมือนกันหมดเลย
ไม่จอด
พระอาจารย์จุดธูปได้ไหมคะ
ก็มีไม่เป็นไรหรอกที่ไหนก็มีเหมือนกัน
วันนี้เราจะมาถวายพระป่าและถวายข้าวสาร มีพระสงฆ์อยู่ที่นี่ หนึ่งองค์ โยมเจอข้าวสารหินไหม อยู่ซ้ายมือขวามือเรานี่แหละ
เนี่ยข้าวสาร
ต้องสั่งดูนะ
พระอาจารย์หลวงตาให้ไหน
นี่กุฏิ มีจตุคามด้วยนะ วัดถ้ำข้าวสารหินไม่รู้ข้าวสารหินอยู่ตรงไหน สงสัยอยู่ขวามือ
ต้องอยู่ในถ้ำ